พระก่อพระเกื้อเพื่อปวงราษฎร์ ไทยทั้งชาติร่มเย็นเป็นสุขศรี ทรงดำเนินเนิ่นมาด้วยปราณี องค์ภูมิทรงธรรมนำทางไทย จากที่ร้อนกับเย็นแลเป็นสุข ถ้าดับทุกข์หมดสิ้นถิ่นอาศัย ขออัญเชิญพระคุณรัตนตรัย ถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน และประสบนิกรชาวจังหวัดน่าน
การมงคลกษัตราราชาสมัย ชนชาวไทยปรีเปรมเกษมสันต์ เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชัน ฉลองวันพิสุทธิ์ยิ่งมิ่งมงคล ครองแผ่นดินโดยธรรมหนุนนำชาติ ทะครองราชย์ครองใจไทยทุกหน ขวัญพาราพระเมตตาปกปวงชน บันดาลดลความสุขสันต์และมั่นคง ทะทรงมีเมตตาธรรมเป็นอำนาจ การุณราชริเริ่มพร้อมเสริมส่ง กตัญญูตาธรรมทะดำรง ทรงดำรงยุติธรรมน้อมนำไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เป็นขวัญมิ่งไทยผองส่องสมัย ขอพระองค์ทรงพระพลานามัย น้อมรวมใจถวายชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุดารัตน์แววบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน